สวัสดีครับวิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับจะพามาดูฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับคู่ระหว่างเยอรมันปะทะกับสเปนนะครับ เตะกันคืนนี้เวลา 01:45 น.นะครับ กลับมาเตะกันอีกครั้งนะครับในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับและเกมนี้จะเป็นนัดแรกของปี 2020 นะครับ ซึ่งเป็นบิ๊กแมตช์นะครับ ในลีกนะครับ ซึ่งเป็นบิ๊กแมตช์ในลีกนะครับกลุ่ม A นะครับผมโดยเยอรมันได้สิทธิ์เปิดบ้านรับการมาเยือนของสเปนกระทิงดุนะครับ และเกมนี้นะครับเรทราคาบอลเปิดมาให้เสมอเยอรมันนะครับผมแนะนำนะครับวางเยอรมันดีกว่าครับผม ดูจากรายชื่อนักเตะที่คาดว่าจะลงสนามแล้วอินซีเหล็กเหนือกว่าอยู่หน่อยๆครับ อีกอย่างแฮนดิแคปนั้นเปิดมาหัวล้านนะครับ เข้าทางซะด้วยครับทรงแบบนี้ครับยืนข้างเจ้าถิ่นไว้อุ่นใจกว่ากันเยอะครับเอาละครับฟันธงครับ อยู่เยอรมัน ฟันไม่เลี้ยงครับ วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย mm88 Power เว็บดีไม่มีโกง ฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ 24 ชั่วโมง